วันนี้ผมจะมาแนะนำไม้ driver หรือว่าหัวไม้หนึ่งที่มีความแรงที่สุดในเกม ไม้ที่ว่านั้นจะเป็นยี่ห้ออะไรและรุ่นอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยนะฮะ
Oh my.
และ driver ที่ว่านั้นก็คือยี่ห้อ Titleist รุ่น ที เอส ไอ สาม นั่นเองนะฮะ และระยะสูงสุดที่ทำได้จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก หลานั่นเอง ถ้าเราดูเพลินๆนะฮะ ค่า stat ของ Titleist นี้จะมีค่าเท่ากับไม้ของยี่ห้อ Bridgestone รุ่น เจ จี อาร์ เป๊ะเลยนะฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆซื้อไม้มาแล้วนะฮะ มันถึงจะสามารถกดเลือกระยะของไม้ได้ ซึ่งเจ้า Bridgestone เจ จี อาร์ นั้นทำระยะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า หลานั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นรองเจ้า driver ของ Titleist ที เอส ไอ สาม อยู่หนึ่งหลานั่นเองนะฮะเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะฮะ เวลาที่เพื่อนๆเล่นออนไลน์ จะเห็นผู้เล่นที่เวลเยอะๆ เล่นเก่งๆ นิยมใช้ไม้ยี่ห้อนี้กันเยอะมากเลยนะฮะ แต่ไม้สองยี่ห้อนี้ผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะฮะ เพราะว่ามันตียากมากเลยนะฮะเพื่อนๆ โอกาสที่เพื่อนๆจะตีลงน้ำหรือว่าเข้าป่าขึ้นบนหลังคา มีสูงมากเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่จุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของเขากันนะฮะ จุดเด่นหลักๆที่เห็นได้ชัดเจนเลยนั่นก็คือเขาสามารถทำระยะได้ไกลมากนะฮะ มากที่สุดในเกม และจุดด้อยของเขานั่นก็คือการที่มีค่า forgiveness ที่น้อยนะฮะ นั่นหมายความว่าโอกาสที่เพื่อนๆจะตี perfect นั้นก็น้อยตามลงไปด้วย ผมถึงบอกเพื่อนๆนะฮะว่ามือใหม่ไม่แนะนำนะฮะ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นใหม่ๆนะฮะ ซื้อมาใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็โยนทิ้งไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าผมน้ำลายนะฮะ หรือว่าขี้โม้
Teeing up on hole number two.
เพราะฉะนั้นผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูให้เห็นกับตาเลยนะฮะ และที่สำคัญนะฮะ นอกจากจะมีไม้ที่แรงแล้วเพื่อนๆต้องตีให้ perfect ด้วยนะฮะ หวดไปแล้วนะฮะ
Oh my goodness, just smashed that drive.
เจ้า Titleist ทำระยะได้ที่ สามร้อยสี่สิบห้า หลานะฮะ ว้าว ไม่เลวเลยนะฮะ
He's ready to let her rip.
และ เพื่อนของ เราเลือกที่จะใช้
Let's see how this hole goes.
driver สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่ามันจะต่างกันสักแค่ไหน ไปแล้วนะฮะ และเพื่อนของเราทำระยะได้ที่ สองร้อยเก้าสิบ หลานั่นเองนะฮะ ซึ่งระยะก็ห่างกันพอสมควรนะฮะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนเราตีไม่ perfect ก็เป็นได้
Here we have a par four hole.
และต่อไปจะเป็นหลุมพาสี่ ซึ่งเกมตั้งไว้ที่ไม้ wood นะฮะ หรือว่าไม้แฟร์เวย์ เพื่อนๆระวังกันด้วยนะฮะ ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นไม้ driver เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราไปดูกันนะฮะว่าถ้าเอา driver สองเก้าหก Titleist ตีจะเป็นยังไง ซัดเปี้ยงไปแล้วนะฮะ
That was powerful.
ทำระยะได้ที่ สามร้อยสามสิบสอง
Look at this, driving that green,
หลานะฮะโอ้โห ขึ้นบนกรีนไปเลย
putting for eagle. I'm just proud of you.
การที่เราจะตีได้ไกล นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ
And let's see how he does on this hole.
หลายปัจจัย นะฮะซึ่งเราก็ต้องมีไม้ที่ตีไกล ตีให้ perfect นะฮะ แล้วก็ทิศทางลมนะฮะ ลมยิ่งแรงมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งส่งลูกไปได้ไกลมากเท่านั้น แล้วก็พื้นของสนามก็มีส่วนนะฮะ ว่าจะกระดอนไปโดนจุดไหนและเด้งไปไกลแค่ไหนนั่นเองนะฮะ และสุดท้ายผมจะพาเพื่อนๆมาดูความโหดของเจ้า Titleist นะฮะ หลุมนี้เป็นหลุมพาร์สี่ ซึ่งลมส่งนะฮะจะอยู่ที่ เก้า เป็นใจเหลือเกินนะฮะเพื่อนๆเรามาดูกันนะฮะว่าจะสามารถข้ามเกาะไปได้หรือไม่ ไปแล้วนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะเพื่อนๆมันสามารถข้ามเกาะไปได้จริงๆด้วยนะฮะ สุดยอดจริงๆ